ก็คิดว่ามันก็ยังเป็นอาชีพที่เรายังรักแล้วก็มีความสุขทำอะไรก็ได้อาชีพอะไรที่คุณมีความสุขแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายต้องไม่ผิดกฎหมายถูกปะไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่ผิดจารีตประเพณีเนี่ยแหละก็ทำไปเถอะ
อืม
อยากเป็นหมอมากกว่านะตอนเด็กๆเล็กๆแล้วพอโตขึ้นก็รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะเราไม่ได้เรียนสายวิทย์
อ๋อ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นนักข่าว
อ
วงการบันืเทิง
ม ค่ะ
อยากทำงานบันเทิงเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรก็ว่าไปแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยพอเราสัมผัสจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
พอมีโอกาสได้ไปสอนไปยืนหน้าห้องสอนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันความเป็นครูเนี่ยมัน รู้สึกข้างในมันออกมาไง
ค่ะ
มันก็มีความสุขยืนหน้าต่อหน้าเด็กๆแล้วแบบว่ามันแบบว่า มีคนเคารพกราบไหว้แล้วก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อฟังเรา มันมีเสน่ห์ของมันน่ะอาชีพนี้เวลาอยู่หน้าต่อหน้าเด็กๆสิ่งมันมีอยู่สองสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเรา
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่อยากจะลงจากอาชีพนี้คือเขารู้สึกว่าเขารักภาษาไทยเพราะเรามี
ค่ะ
แล้วเขาสอบได้เพราะเราเนี่ยสองคำเนี้ยมันรู้สึกมันอยู่ในหัวแล้วมันก็เป็นน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงพี่มาถึงวันนี้
อืม
มันก็เหนื่อยมันก็เบื่อนะบางทีมันก็ท้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เจอเนาะ มันก็ทุกอาชีพแต่บางทีมันต้องมีจังวันที่แบบว่ากำลังหมดถูกไหม
ค่ะ
แบตเตอรี่โลแบตใช่ไหมฉะนั้นก็ได้ฟังได้อ่านสิ่งเหล่านี้ที่ลูกศิษย์เขียนให้ก็รู้สึกว่า ก็ต้องอยู่ต่อไปจนกว่าสังขารจะไม่เที่ยง
ค่ะ
เรื่องที่เล่าและประทับใจคุณครูว่าเพิ่งสดๆร้อนๆในวันนี้วันที่ 5 ธันวาที่เรากำลังอัดเทปและสัมภาษณ์เนี่ยปีพ.ศ.
ค่ะ
2554 นะฮะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษาถ้าเกิดคนไทยก็จะเรียกว่า 7 รอบก็ตื่นขึ้นมาเหมือนวันวันหนึ่งถูกไหมรู้ว่านี่วัน5 ธันวาและวันของพ่อหลวงแต่ไอ้สิ่งที่เราเห็นในทีวีเนี่ย ภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยและประสงค์นิกรชาวไทยทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะคนแก่คนเฒ่า คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเป็นครูธรรมดาเฉยๆเพราะเป็นวัยถึงที่ได้เห็นพระองค์
อืมค่ะ
แต่เด็กๆวัยรุ่นเด็กตัวเล็กๆเด็กตัวน้อยๆและเด็กนักศึกษานิสิตนักเรียนทุกวันนี้ไปเข้าเฝ้าแล้วก็นั่งโบกธงนะสวัยทั้งธงชาติแล้วก็ธงสีเหลืองรู้สึกว่าเป็นภาพที่เราน่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่แบบว่าหาดูได้ยาก โอ้โหเราเพิ่งเข้าใจคำว่า พระองค์นี้เป็นที่รักของคนไทย
ค่ะ
คุณครูได้ คำคมเกิดขึ้นในหัวว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่แค่ครองแผ่นดินพระองค์ยังครองใจคนไทยอีกอะได้เห็นพระพักตร์ของในหลวงรู้สึก ยิ้มแย้มทรงพระสรวลแล้วก็เบิกบานสดใสนะคะคุณครูรู้สึกว่าชื่นใจมีความสุขว่าอยากให้พ่อหลวงได้พักนะฮะ
อืมฟัง
เหตุการณ์ที่คุณครูประทับใจอีกเหตุการณ์หนึ่งคือได้ ไปถวายงานนะในโรงเรียนไกลกังวลในโครงการผ่านดาวเทียมเนี่ยก็รู้สึกว่า พระองค์เนี่ยเป็นคนที่ พระราชาไทยเนี่ยเปิดกว้างมากเราเป็นอย่างนี้แต่พระองค์รับได้
อืม
พระองค์ไม่คำนึงว่าครูจะเป็นใครมาจากไหนแต่หน้าที่ของครูคือสอนหนังสือและให้เด็กได้ดีได้ความรู้
ค่ะ
พระองค์มองแค่นี้แล้วทุกวันนี้ก็ยังได้ถวายงานอยู่คือและพอยิ่งมาทราบว่าพระองค์เนี่ยทอดพระเนตรอยู่ด้วย
อืม
ทอดพระเนตร ราชเลขามาแอบกระซิบบอกเนี่ยพระสอนดีๆนะคุณครูพระองค์ทอดพระเนตรอยู่แล้ววันนั้นพูดไม่ออกเลยอ่ะต้องเกรงแต่ไม่ได้พูดราชาศัพท์นะแต่ว่าสอนแบบเกรงๆอ่ะ
ค่ะ
อรรถรสหนึ่งของชีวิตนะฮะ
ค่ะครั้งหนึ่ง
นะครั้งหนึ่งของชีวิตหัวใจหลักคือหนึ่ง ต้องให้เด็กมีความสุข
อืม
เรามีความสุขแล้วที่ได้สอนแต่ทำไงให้เขารู้สึกว่าสุขเหมือนเราอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสีหน้าสายตาน้ำเสียงเนี่ยต้องบ่งบอกออกมาจากข้างในของเรา
ค่ะ
เป็นการสร้างคือจริงๆการเตรียมการสอนของครูลี่ไม่ได้เตรียมแบบวิชาความรู้มากมายเท่าไหร่หรอกเพราะความรู้มันอยู่ในหัวอยู่แล้วแต่เพียงว่าคุณสร้างอารมณ์แล้วก็สร้างความสุขในชั่วโมงนั้นให้ได้
ค่ะ
คุณอารมณ์เสียมาคุณหงุดหงิดเซ็งเบื่อบางทีก็ต้อง แต่ไม่ต้องหลอกตัวเองนะ ก็ต้องรู้ตัวเองว่าเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังเบื่อกำลังเซ็งไม่อยากสอน เดี๋ยวต้องทำยังไงให้รู้สึกว่าต้องอยากสอนเดี๋ยวมันก็จะ ต้องสร้างอารมณ์อ่ะต้องแบบนึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงเด็กๆนะเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาเรียนถ่อมาเรียนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนนะบางทีแบบมาเป็นหลายสิบกิโลนะ ต่างจังหวัดมาเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าอ่ะเนี่ยคิดแค่นี้เป็นคิดบวกเราก็เลยเต็มที่
อืม
และเห็นบางทีเนี่ยเราก็ต้องอาศัยเด็ก เป็นตัวหลอกล่อเราเห็นรอยยิ้มของเด็กเนี่ยเราก็มีกำลังใจชื้นมาแล้วคือรู้สึกว่าหัวใจของครูเนี่ยนอกจากความรู้เนี่ยมันต้องมีทุกคนละครูอ่ะ
ค่ะ
วิญญาณต้องใส่ไปให้ได้ต้ององค์ต้องลง
อ๋อ
ถ้าเกิดสอนแล้วองค์ไม่ลงเนี่ยคือมันไม่ใช่ครูอ่ะนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ครูมีเพิ่มมาในชีวิตก็คือทำบ้านปฏิบัติธรรมที่ปากช่องที่โคราช
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นคืนกำไรให้สังคม เป็นสิ่งที่คิดว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งเพิ่มขึ้นมาทำเพื่อให้คนอื่นได้มาพักได้มาอยู่มากินได้มาอาศัยแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย
อืม
เป็นบุญกุศล อันนี้คือเรื่องศาสนา
อืม
คุณครูก็คิดว่าชีวิตนี้เราก็คิดว่า สิ่งนี้แหละที่เราจะคิดว่า น่าจะทำอีกสิ่งหนึ่งที่นอกจากสอนคนให้มีปัญญามีความรู้สอนคนให้เป็นคนดี อันนี้ไม่ใช่แค่เด็กๆนะอันนี้ผู้ใหญ่เราก็ให้ปฏิบัติธรรมแต่เราไม่ได้สอนเองนะแต่ถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
คอร์สสั้นๆเล็กๆหรือง่ายๆอ่ะเราจะลงมือเองแต่คอร์สปฏิบัติธรรมชั้นสูงเราก็จะนิมนต์พระมาอะไรเงี้ย
อืม
ครูบาอาจารย์วิปัสสนาจารย์ที่เก่งๆมาสอนอะไรเงี้ยฮะ การปฏิบัติธรรมที่มันสงบมันนิ่งมีความสุข
ค่ะ
การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ใช่แค่กายสุขนะใจก็สุขสงบ มันรู้สึกว่าสอเสือมาทั้งหมดเลยสว่างสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยโอ้รู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดบางทีเราปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้วเราเข้าสู่ในช่วงที่เราถือศีลนั่งสมาธิสวดมนต์เราไม่ต้องทำงานเนี่ยแล้วจิตเราจะเป็นปกตินิ่งแล้วก็ปัญญามันเกิดเร็วอ่ะ
อื
คือรู้สึกว่าถ้าเกิดเราช่วงปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีความสุข แล้วเนี่ยมันแถมปัญญาด้วยมันคิดอะไรได้เป็นฉากๆนะจนทำให้รู้สึกว่าเราก็ต้องคืนแผ่นดินอย่างเงี้ยด้วยวิธีนี้ละกัน
ค่ะ
ต้องยอมรับความจริงให้ได้
อืม
คือคุณอย่าไปหนีความทุกข์ เพราะสุขกับทุกข์มันมาคู่กัน
ค่ะ
คุณจะไปเลือกเอาแต่สุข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 ไม่มีทางครูเคยคิดนะว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทุกข์เอ๊ะทำไมเรามีทุกอย่างแล้วทำไมเราไม่มีความสุขหรอ
อืม
ซึ่งทฤษฎีนี้ผิดนะ
ค่ะ
เรามีครบทุกอย่างเราประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าจะไม่มีทุกข์นะมันต้องมีทุกข์
ค่ะ
โอ้เพราะว่าเราหนีธรรมชาติไม่พ้นน่ะ
อืม
ธรรมชาติที่ต้องเจอกับคน สัตว์สิ่งของสิ่งรอบตัวแม้กระทั่งตัวเราเองเรายังขัดใจตัวเราเองเลยใช่ไหมื
ค่ะ อ ม
ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องยอมรับให้ได้ แล้วก็ปล่อยวางมันซะ เดี๋ยวนี้คุณจะประยุกต์ใช้การปฏิบัติธรรมเช่นไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหรือไปต่างประเทศ คุณจะอยู่ในห้องคนเดียว อาหารก็โทรสั่งขึ้นมา
ค่ะ
นะแล้วอยู่ในห้องดูใจตัวเองอยู่กับตัวเองทีวีไม่เปิดปิดม่าน ปิดไฟเปิดแอร์ อยู่กับตัวเองแต่เราไม่ต้องภาวนาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอคืออยู่กับตัวเองตลอดเวลาดูซิอยู่ได้ไหมเป็น2
ไม่ต้อง
วัน 3 วันแล้วให้ออกจากห้อง
ค่ะ
มาเดินตลาดเดินห้างสรรพสินค้า คือพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้
อ
นี่คือปฏิบัติธรรมอย่างแนวครูนะแบบแนวยังมีโลกีนะยังแบบว่าแนวแบบว่า
ื ม ค่ะ
ยังอยู่บนชาวโลกแบบโลกโลกแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวให้เป็นอ่ะ
อืม อืม
เพราะบางอย่างเนี่ยเราเนี่ยต้องอาศัยความสุขจากบุคคล
ค่ะ
สิ่งของวัตถุสถานที่ใช่ไหม อยากให้เขาอยู่กับเราเราถึงมีความสุขอยากให้สิ่งนี้อยู่กับเราเราถึงอุ้ยแหวนนาฬิกาวัตถุ บ้านหรือสถานที่ที่สวยๆเราไปอาศัยจากสิ่งภายนอกอ่ะ
อืม
เราลองดูซิว่าอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขได้ไหมมันทำได้แนวปฏิบัติธรรมถือศีลก็มี
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกวันหรือทุกเดือนแต่ว่า ชาร์จแบตเป็นระยะระยะแต่แนวแบบไปเที่ยวอยู่คนเดียวเนี่ยก็มี
อืม
ฉะนั้นขับรถอยู่คนเดียวบางทีก็ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คือต้องอยู่คนเดียวไม่ต้องโทรหาเพื่อนหรือคุยกับเพื่อนเพราะเราคิดว่า เราต้องมีความสุขเกิดจากตัวเราเอง
อืม
ต้องนิ่งสงบเกิดจากตัวเราเองไม่ใช่ว่ามีความทุกข์ทีไรก็โทรหาเพื่อนตลอดมันก็เป็นสิ่งที่ถูกแต่คุณต้องแก้ปัญหาแล้วมีความสุขด้วยตัวคุณเองเพราะเพื่อนไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลาเพราะเราชินตั้งแต่เล็กจนโตไงว่า
ค่ะ อื มคือใจ ค่ะ
เราต้องอาศัยสิ่งอื่นพอเติมมาเราก็มีเพื่อนเราก็อยู่กับเพื่อนไงถูกไหม
อืม
เราถูก
ถูก
จิตเราถูก เป็นยังไงอ่ะมันเป็นกลไกที่มันถู
บันทึก ไว้ตั้งแต่
กบันทึกไว้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เรามีรถยนต์เรามีสิ่งรอบที่อำนวยความสะดวกเราชินกันอย่างเงี้ยแต่พอเราอยู่ในสถานที่ที่
ค่ะ
เสื้อผ้าก็น้อยนะไม่ต้องสวยงามอาหารกินน้อยถูกไหมเป็นผักก็ด้วยซ้ำแล้วก็สถานที่ที่ไม่คุ้นตาไม่คุ้น มันไม่สบายกายไม่สบายใจคุณต้องอยู่ให้ได้อะมันต้องถูกฝึกื
อ ม
เขาบอกการปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ครูเข้าใจนะมันต้องสวนกระแสกิเลสให้ได้
อื ม
ไม่ใช่แบบว่าสบายเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันต้องฝึกให้ได้ถ้าเราข้ามตรงนั้นมาได้แล้วเราก็จะรู้สึกว่า ความยากลำบากความทุกข์เราต้องเผชิญมันให้ได้ความสุขของพี่ไม่ได้กางหนังสือหรือตามตำรานะ คือไม่ต้องอ้างทฤษฎีของคนนั้นคนนี้ฉัน เกิดจากตัวฉันเองอ่ะฉันคิดอย่างนี้ทดลองด้วยตัวเอง
ค่ะ ทดลอง
ถูกไหมนี่คือตัวเราเองใครจะมารู้ดีกว่าตัวเราเองจิตของเราเองถูกไหม
ค่ะ ค่ะอืม
ไม่เคยคิดว่าต้อง ทำความสุขตามตำราที่เขาสอนที่เขาอ่านหรือว่านักปรัชญาหรือนักจิตวิทยา
ค่ะ
แต่คุณครูว่าตำราเนี่ยมันต้องเกิดจากตัวเราเองเขียนเอง
ค่ะ
ความสุขแต่ละคนมันนิยามเฉพาะตนน่ะ
อืม